สวัสดีครับแม่แม่ เอฟ ซี ครับ ถุงเงินก็ปัดตัวแล้วคุณฟานวิทย์ปัดตัวให้ อาบน้ำอย่าง นอนปัดตัวนะ โอ้ฟานวิทย์ปัดตัวให้อ้าว ดูนอนแบบสบายสบายชิวๆเลยเนาะ โอเค อ้าว ขัดตัวดีๆแล้วอาบน้ำแปรงฟันให้ด้วย แปรงฟันให้ด้วยเด้อ วันนี้วันเสาร์นี่ อาบน้ำขัดตัว สี่สิบห้าวันนี้โอ้วันนี้สิบห้า โอ้กูแวะฟานวิทย์ลงแปลงด้วย ลงแปลงขัดงาด้วยเด้อวันนี้ขัดงาให้หล่อๆด้วย โอ้ลงแปลงให้ถุงเงิน หนุ่มน้อย ผู้น่ารัก ผู้รูปหล่อ นอนแบบสบายไม่ค่อยหนาวนะครับไม่หนาวนะครับอากาศกำลังพอดีเนาะถ้าหนาวกว่านี้คุณตาคงไม่อาบน้ำให้ อาบน้ำเสร็จเดี๋ยวก็จะพาไป ออกกำลังกายหน่อยเนาะเดินออกกำลังกายหน่อยอ่าคลายตอนเช้าออกกำลังกายบรรยากาศดีๆ เอาเลย เล่นแต่น้ำเนี่ยเนี่ยเนี่ย ไม่ดื้อนะครับผม เป็นช้างถุงเงินที่เรียบร้อย ถุงเงินล้านนี่ถุงเงินล้าน เอาเต็มๆไปเลยถุงเงินล้าน <laughs> ลูกตา ตอนนี้เลี้ยงดีมากเลยมีแผลเลย อืม อืมตอนนี้เอาดินขัดงาให้ด้วย โอ้ขัดงา ขัดงาให้ขาวจั๊วะเลย โอ้หล่อมากเลยขัดงาแล้ว ขัดข้างนี้อีกเอาดินขัดข้างนั้นอีกโอ้ ขัดแล้วหล่อเลยหล่อเลย ปลายแหลมแล้วนี่นี่ปลายแหลมแล้วงา งาแหลมแล้วหาแล้วครับเนี่ย หลายวันแล้วไม่ได้ขัด ควานวิทย์ทำแปรงหาย อ้าว ตาไม่ได้ซื้อแปรงสักที อ้าวลูกอ่ะ อ้าวลูก อย่ารีบไปไหน ดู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 นะจะเล่นน้ำไอ้อ่างเล็กๆก็จะเล่นนั่นน่ะน้ำขังนิดเดียว เชีย อ่ะลุกก็ลุกอ้าวอยากลุกอ้าวอยากลุกแล้วอ้าว อยากลุกก็ลุกอ้าว เอาลูก โอ้ควานวิทย์วันนี้ขัดทั้งหางขัดทั้งตัวโอ้ขัดอย่างดีเลย ขัดให้ลูกชายอย่างหล่อเลย ควานวิทย์ดูแลดีมากเลยวันนี้ อ๋อเก่งมากเลย อาลูกฮะ เอาลูก กินน้ำไหมเนี่ยตอนเช้ากินมะน้ำอ่ะ น้ำเสร็จแล้วก็เดินเล่นหน่อยสักรอบหน่อย รู้ป่ะ น้ำเสร็จคุณตาพาเดินเล่นหน่อยสักรอบ ลงมามา นี่มาเร็วมาเร็ว อ่าเดินเล่นหน่อย มาลูกมา ออกกำลังกายหน่อย ออกกำลังกายสักรอบ อืม มา มาเดินเล่นออกกำลังกายมาลูกมามาเดินนะมา มาลูกมา มาลูกมา มาลูกมามา สวัสดีครับเลยสวัสดีครับมาลูกมา สวัสดีครับ สวัสดีครับ